สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ฉันชอบผีหรอเนี่ย จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย วันนี้เราก็ย้ายไปเข้าบ้านใหม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย บ้านนี้ฉันก็ต้องปล่อยขาย ไม่งั้นก็ปล่อยเช่า ลาก่อนนะ อยู่กันมาตั้งแต่เด็ก ลาก่อน ฉันไปบ้านใหม่ก่อนละ พอดีว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟอ่ะ ก็เลยย้ายหนี ค่าไฟมันแรงเกิน เดี๋ยว คนเล่ร่อนแถวนี้มีทั้งผ้าห่ม ทั้งหมอนเลยเหรอเนี่ย มันก็เกินไป หลับสบายกลางถนนเลยเนาะ โอ้ย ขวางทางเสียจริง เราควรทำที่พักให้กับคนเล่ร่อนโดยเฉพาะ มานอนแบบนี้มันก็ไม่ได้ปะ เฮ้ย บ้านใหม่ บ้านใหม่ ตื่นเต้นกับบ้านใหม่จังเลยอะออกมาจากแบบ จากที่ในเมืองที่แบบมีรถผ่านเสียงดังใช่ไหม นี่เงียบสงบเลย เฮ้ย ไอ้หยา ฉันชอบอะไรแบบนี้ที่สุดเลยอะ สวย ว้าว นี่ไงข้างในบ้านที่ฉันอยากได้มาตั้งนานแล้วนี่นา นี่ไง นี่ที่นอนฉัน นี่ที่นอนลูก นี่ที่นอนเมีย แต่ตอนนี้ฉันไม่มีลูกไม่มีแฟน นอนคนเดียวครับ เออ พี่ชาวก็มีแฟนเด้ จัดตู้เสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง พี่ นั่นใครอะ พี่ว่า น่าจะเป็น คนที่ย้ายมาใหม่ คงจะไม่รู้ประวัติสิท่า <laughs> ประวัติที่นี้เฮี้ยนมากๆเลย สงสัยจะไม่รู้ ใช่พี่ ประวัติของพวกเราเฮี้ยนมากเลยนะ เฮี้ยนแบบโคตรเฮี้ยนอะ จริง อย่างเฮี้ยน พี่ก็โดนพ่อทุบตาย ส่วนผมก็ นั่นแหละ ไม่อยากจะโม้ ผมเป็นโรคตาแดง นี่ คืนนี้อ่ะ เราหลอกมันดูดีไหม จะเผื่อหลอกได้เด้ งั้นก็ได้ คืนนี้หลอกกันเถอะ ผู้ชายคนเดียว <laughs> สะใจแน่มีคนให้แกล้งแล้วเว้ย เฮ้ย เห็นแบบนี้จนชินแล้วแหละ อ้าวมีอะไรหรือเปล่าจะหลอกฉันเหรอ หน้าตาฉันดีจะตายมาหลอกฉันได้ไง เฮ้ย นี่นายเห็นพวกเราเหรอ ก็ใช่ละสิ เห็นตั้งแต่นั่งอยู่ตรงนั้นกันแล้วแหละ โห คิดว่าแต่ไม่เห็นซะอีกตกใจอะ แล้วประวัติบ้านหลังนี้อะฉันก็รู้แล้วด้วย เจ๋งชะมัดเลยนายรู้ได้ยังไงอะ เอ้าก็ฉันฉลาดไงใครจะเหมือนเธอ โง่ก็โง่ นี่หลอกด่ากันเลยนะ เออ ฉันท้อแท้ ฉันท้อน่ะ ท้ออะไรอ่ะ ก็ ฉันไม่มีเงินละสิ เฮ้ยเศร้าชะมัดเลย อ้าวพี่สาวหายไปไหนล่ะฮะ ผมไม่รู้หายไปไหนล่ะแฮ่ เฮ้ย น่ากลัวไหมน่ากลัวไหมคะฉันน่ากลัวหรือเปล่า กลัว กลัวจะห้ามใจไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวนะพี่คนกับผีเขาไม่สามารถคบกันได้นะ แต่ฉันจะ ห้ามกดฟ้าลิขิตยังไงอ่ะ ก็ผีกับคนไม่สามารถคบกันได้ แต่เธอก็น่ารักเกินอ่ะ นี่นายว่าใครนะนายว่าฉันน่าเกลียดเหรอเปล่าซะหน่อยฉันกลัวจะห้ามใจไม่ไหวนี่เดเธอก็น่ารักโพด โอ๊ยอะไรเนี่ยกะว่าจะมาหลอกซะหน่อยสุดท้ายโดนผู้บ่าวมนุษย์ตกหลุมรักซะได้ ทำไมเธอเป็นผีเธอยังน่ารักขนาดนี้ ถ้าเป็นคนเธอจะน่ารักขนาดไหน เท่าแม่เธอเลยอ่ะ อูแรงคืนนี้กะว่าจะมาหลอกแกเล่นๆซะหน่อยสรุปฉันก็ไม่ได้หลอกนี่เธอก็ไปนอนตรงนู้นนะเดี๋ยวฉันนอนตรงนี้เอง พื้นที่ตรงนี้มันแข็งน่ะเป็นนอนตรงนู้นเถอะมันนอกอย่างนายนอนไม่ได้หรอก ผม เมืองอย่างนายคนในเมืองอย่างนายนอนไม่ได้หรอกหาว่าผมนอนได้เด้ กะว่าจะมาหลอกซะหน่อยสรุปก็ไม่ได้หลอกเลยเนาะใช่ไหมใช่ไหม ใช่พี่สรุปเห็นเราเลยโป๊ะแตกโป๊ะเชะเลยอะ แถมมาชมฉันด้วยฉันน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ ก็พี่น่ารักจริงอะ เฮ้ย โดนไอ้มนุษย์ตกหลุมรักเขาแล้วไงวายทำให้มนุษย์ตกหลุมรักได้นี่นาพี่ก็สวยเกินต้าน ฉันไม่สวยซะหน่อย จริงๆฉันก็ไม่อยากตายหรอกนะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ล่ะโชคชะตาพาเรามาตุย นอนละ แบ้ปุ๊ดอุ๊ยพี่ตอดล้อเหม็นจ้าฉันกำลังจะนอนแล้วนะ นี่มาให้ฉันจับซะดีๆเลยมาให้ฉันจับเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ฉันจะตีก้นนายให้ลายเลย <laughs> นี่อย่าวาบสิกองกองกอง <laughs> ภาพเธอคนนั้น ติดตาฉันไปจนมันตายเลยแหละ ผีบ้าอะไรน่ารักชะมัดเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย